ภาพหาชมยากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงอุ้มพระองค์หญิงสิริวัณณวรีเมื่อครั้งทรงพระเยาว์วันที่ 8 มกราคม 2562 ใบทีวีมีรายงานว่าพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์เสด็จมาทรงปล่อยโคที่ทรงไถ่ชีวิตมาจำนวนหนึ่งคู่และเสด็จไปยังบริเวณที่ปล่อยนกทรงปล่อยนกปรอดหัวโขนจำนวน 33 ตัวจากนั้นเสด็จไปยังศาลาท่าน้ำณท่าวาสุกรีทรงปล่อยพันธุ์ปลาเพื่อบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันคล้ายวันประสูติโดยสำหรับพันธุ์ปลาน้ำจืดที่กรมประมงน้อม ถวายเป็นปลาไทยจำนวน 9 ชนิดรวมทั้งสิ้น 390,000 ตัว ขณะที่เพจ Facebook ได้มีการเผยแพร่พระบรมฉายาลักษณ์พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลขณะทรงอุ้มพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ครั้งเมื่อทอดงบประเยาว์นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่พระรูปของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ในพระอิริยาบถต่างๆเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 8 มกราคม 2562 ทรงเจริญพระชันษาครบ